เราจะมากินไข่ กินไข่ มาเพิ่มโปรตีนให้กับสุขภาพร่างกาย ใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปนะครับ หยอดน้ำปลาแดกลงไปนะครับ เนี่ย ไม่แซ่บให้มันรู้ไปติล่ะ ผักของเรามีเยอะแยะมากมาย มีถั่ว มีผักชี มีผักสะดง ผักสะเดา มีหมดครับ เนี่ยครับผม นะครับ แล้วก็จะมาหม่มทีนี้ครับ ทีละคำ ทีละคำเลย ที่ใส่พริกไว้ เสียบไว้ละง่างอยู่ครับ คาละง่างอยู่ ใส่เลย ป๊าบเข้าให้ ผัก แซ่บ